สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Mon นะครับหรือ Pocket Incoming นะฮะก็เกมนี้เป็นเกมภาษาไทยนะภาคภาษาไทยนะสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนครับมาหาบัตรสุ่มกาชากันนะครับก็รวบรวมทุกวิธีที่พอจะหาได้นะอยู่เป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะโอเคเรามาดูวิธีแรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ให้ทุกคนครับเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนเลยนะ มันจะเป็นอ่านี้นะครับสุ่มกาชานะ มันก็คือช่องที่สามครับที่เป็นอ่า card draw นะ ก็สามารถสุ่มได้ครับหน้าตาบัตรมันเป็นแบบนี้นะมันเป็น Diamond Card Draw Coupon นะฮะผม อ่าสำหรับบัตรนี้ก็จะเป็นบัตรที่เอาไว้ใช้ในการสุ่มกาชานั่นเองนะฮะ ก็สามารถนะครับวิธีแรกเลยก็คือใช้เพชรซื้อได้เลยนะครับ อ่าสองร้อยเพชรเท่ากับหนึ่งใบนะ เออแล้วก็ซื้อได้นะครับ แล้วก็สุ่มฟรีด้วยวันละหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะวิธีแรกก็คือใช้เพชรซื้อนะสองร้อยเพชรเท่ากับหนึ่งใบนะครับ อ่ะเราไปดูวิธีที่สองกันนะครับ วิธีที่สองในการหาบัตรกาชาคือมาจากการล็อกอินนะครับเข้าสู่ระบบนะฮะนี่ครับล็อกอินรายวันนะฮะมันจะให้เรานะครับ นี่ฮะทุกวันนี้เลยนะครับอย่างละสองใบนะฮะเห็นไหมฮะสองใบสองใบ นี่ครับ วันที่สี่วันที่เก้านะฮะสิบสี่นะครับเห็นไหมฮะสองใบนะครับ แล้วก็สิบเก้านะครับเนี่ยได้หมดนะฮะเห็นไหมฮะทางฝั่งขวานะครับวันละสองใบสองใบนะฮะเห็นไหมฮะ เบ็ดเสร็จก็ได้ประมาณเท่าไหร่สิบสองป่ะ สิบสองใบนะ อ่ะโอเคนะครับนี่ก็เป็นวิธีที่สองนะ สามารถให้หาได้จากการล็อกอินนะครับผม ต่อมานะครับเป็นดูวิธีที่สามกันบ้างนะครับ วิธีที่สามเนี่ยจะเป็นกิจกรรมนะฮะอ่ากิจกรรม อ่าเปิดเซิร์ฟใหม่นะมันจะมีอยู่นะครับ ก็เข้าไปเลยนะฮะนี่ครับ Open นะครับ Server Carnival นะก็มันจะมีบางวันนะครับที่เขาจะแจกอ่าบัตรสุ่มกาชาให้เรานะเราก็ต้องเปิดหาดูนะ น่าจะอยู่วันหลังๆหน่อยนะเอออันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องทำนะครับสามสิบวันด้วยกันนะ ในสามในแต่ละหนึ่งวันเนี่ยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้เราทำมากมายเลยนะ Daily Bonus นะครับเนี่ยเข้าไป ตีมอนตามด่านต่างๆนะครับเนี่ยเราจะได้มานะครับผมเลื่อนให้ดูนะมันจะอยู่แถวๆวันหลังๆหน่อยนะฮะ นี่ครับเนี่ยวันวันที่สิบนะ เนี่ยก็ไล่ไปเรื่อยนะครับก็จะมีบัตรกาชามาให้เหมือนกันนะ อ่ะนี่ครับสิบเจ็ดก็มีนะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะก็ ยังไงทุกคนก็ทำกันได้ตลอดอยู่แล้วนะทำทุกวันอยู่แล้วมันก็จะได้มาใช้งานนะฮะ อ่ะ เรามาดูวิธีที่สี่กันดีกว่านะครับ วิธีที่สี่เนี่ยจะเป็นนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะทั้งบนเลยนะแถบบนนะฮะก็ให้ทุกคนครับเข้าไปในส่วนของนี่ครับ อ่าซื้อขายนะครับตรงนี้นะ ก็จะมีอยู่นะครับราคานะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับแล้วก็จะมีถ้าเกิดอยากได้ใบที่เยอะนะครับเราก็ ต้องซื้อตรงอ่า limited นะครับตรงนี้นะ สิบสี่ เหรียญ สี่สิบเก้า เหรียญนะก็จะได้เยอะขึ้นนะฮะ อ่ะโอเค ต่อมานะครับเราไปดูวิธีที่ห้ากันนะครับสำหรับวิธีที่ห้าเนี่ยก็ อาจะเป็นนะครับกิจกรรม quest นะฮะเป็น Daily Quest นะครับข้างล่างนะฮะ ก็ให้เรามาทำ quest นะครับว่าจะเป็น quest รายวันหรือ quest หลักก็ตามนะฮะ มันจะแจกอยู่ที่ แปดสิบ แต้มนะครับถ้าเกิดว่าเราทำแต้มได้ แปดสิบ นะตรงกล่องข้างบนนะมันก็จะให้กาชาเรามานะครับ อ่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ นี่ได้มาแล้วอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะแปดสิบ แต้มพวกนี้หาได้จากการทำกิจกรรมต่างๆนะครับในแต่ละวันเนาะ อ่ะ ทุกคนน่าจะหากันได้อยู่แล้วนะครับ วิธีที่หกนะฮะก็เดี๋ยวเราไป เข้าดันเจียนกันนะ วิธีที่หกให้เข้าไปที่ผจญภัยนะฮะ แล้วมันจะมี หัวข้อนะครับให้เราเข้าไปเล่นนะเป็น dungeon นะครับให้เราไปที่ Adventure Road นะฮะในส่วนของ Adventure Road เนี่ยก็บางด่านนะครับมันก็จะสุ่มไอเทมที่เป็นบัตรกาชามาให้เรานะแต่เราสามารถรับได้แค่ครั้งเดียวนะครับครั้งต่อไปที่กวาดล้างจะไม่มีแล้วนะฮะ อ่ะนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ โอเคถัดไปนะฮะไปดูวิธีที่เจ็ดกันบ้างนะครับ วิธีที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นอ่าไปเก็บด่านผจญภัยปกตินะฮะ มันจะได้ตอนไหนนะครับมันจะได้ตอนที่เราสะสมดาวนะครับ นี่ครับมันจะได้ตอนดาวสุดท้ายนะก็คือได้หนึ่งใบนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นวิธีที่เจ็ดนะครับผม โอเค ต่อมานะครับเราดูวิธีที่แปดกันบ้างนะครับวิธีที่แปดเนี่ยมันจะอยู่ตรงหัวข้อด้านหน้านะที่มันเขียนว่า Rookie Reward นะฮะในส่วนของ Rookie Reward เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนะครับรางวัลนะครับสำหรับเริ่มเล่นใหม่นะ น่าจะเป็นเจ็ดวันนี้ครับก็จะแจกตั๋วกาชาตั้งแต่วันแรกเลยนะ เห็นไหมครับสิบใบนะแล้วก็ได้รับ Pokemon เทพด้วยนะฮะ อ่ะ ต่อมาวิธีที่เก้ากันบ้างนะครับ ก็มาจากกิจเติมเงินนะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูนะฮะนี่ครับ พอเรากดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นนะครับหน้าต่างนะครับเนี่ยเติมเงินขึ้นมาตรงนี้นะ มันก็จะมีอยู่แพ็คหนึ่งนะครับนี่ครับ ที่มันจะได้ประมาณยี่สิบใบนะ อ่ะโอเค อ่ะเราไปดูวิธีที่สิบกันบ้างนะครับ วิธีที่สิบเนี่ยให้เรากดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับตรงอีเวนต์เหตุการณ์ตรงนี้นะ นี่ครับมันจะมีอยู่นะครับซูเปอร์นะครับ promo pack ตรงนี้นะเราก็มาดูได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ก็มีหลากหลายราคานะ แล้วก็จำนวนใบไม่เท่ากันด้วยนะ เออ ก็นี่รับฟรีก็มีนะครับ เป็น best price นะครับผม อ่ะ ตรงนี้นะฮะ นี่จะเป็นวิธีที่สิบนะฮะ เนี่ยเรากดไล่มาดูตรงนี้ได้นะ เนี่ยต้องมีตรงนี้นะฮะ คือมันมีให้ให้กดเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเติมอะไรพวกนี้นะ อ่ะ โอเคนะครับ วิธีถัดไปกันบ้างดีกว่านะครับ เป็นวิธีที่สิบเอ็ดนะฮะ เป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอะไร ในส่วนของวิธีที่สิบเอ็ดนะครับผม ก็จะเป็น เจ็ด วันนะครับ ล็อกอินนะ นี่ครับ มันจะอยู่วันที่สามนะครับ ได้สองใบนะ นะ โอเคนะ ผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ